สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิชยาสืบสายนะคะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่งครูสอนวิชาภาษาอังกฤษนะคะ โรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณค่ะ
อะไรเป็นแรงจูงใจให้ครูเลือกทำอาชีพครูครับ
แรงจูงใจที่ได้เลือกทำอาชีพครูนะคะ ตอนแรกก็เอาจริงๆก็ไม่ได้อยากเป็นครูนะคะ แต่ว่าแม่บอกว่าอยากให้ลงมาเป็นครู แต่ด้วยความที่ชอบภาษาอังกฤษแล้วโอเคเป็นครูก็ได้ พอหลังจากที่ได้เริ่มเป็นครูเนี่ยมันได้ สิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจเลยการที่เราได้มีนักเรียนน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ อย่างเช่นเป็นการส่งต่อเหมือนว่าส่งต่อโอกาส แล้วก็เหมือนพอเด็กๆได้รับโอกาสดีๆเนี่ยมันทำให้เรามีความสุขก็เลยอยากเป็นครูต่อไปค่ะ
เคยจัดชั้นเรียนการเรียนการสอนแบบกิจกรรมแบบอื่นในชั้นเรียนบ้างไหมครับ
ปกติแล้วกิจกรรมที่จะจัดนะคะ นอกจากการให้ เรียนจากหนังสือแล้วเนี่ยก็จะเป็นการจัดกิจกรรม อย่างเช่นการให้เล่นเกมนะคะภาษาอังกฤษ หรือว่าการทำให้ทำเหมือนคล้ายๆบอร์ดเกมนะคะ หรือว่าเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ อย่างเช่น Kahoot Booklet นะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยสามารถที่จะใช้ โทรศัพท์นะคะ หรือว่าเครื่องมือสื่อสารเนี่ยในการที่จะ โต้ตอบหรือว่าตอบคำถามจากครูได้
ในมุมมองของครู การทำงานร่วมกับนักเรียนมีความท้าทายอย่างไรบ้างครับ
การทำงานร่วมกับนักเรียนนะคะ ก็มีความท้าทายตรงที่เราจะต้องพยายามทำไงก็ได้ให้เด็กๆเนี่ยเขาได้ทำงานเป็นทีมด้วยกันให้ได้นะคะ โดยที่แต่ว่าอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องพยายามที่จะเข้าถึงเด็กแต่ละคนให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ามีพื้นฐานครอบครัว แล้วก็มีลักษณะนิสัยเนี่ยที่ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้นะคะนี่คือความท้าทาย
ทักษะใดที่คุณครูคิดว่าเป็นจุดแข็งในการสอนของครูครับ
ทักษะที่เป็นจุดแข็งของครูนะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงนักเรียนทุกคนได้ค่ะ แล้วก็เหมือนเด็กๆเนี่ยสามารถเข้าถึงเราง่าย พอเราสามารถเข้าถึงนักเรียนได้เนี่ยการสอนมันก็จะง่ายทุกอย่างก็จะง่าย เพราะว่าเขาเปิดรับที่อยากจะเรียนกับเรานะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่า มีจิตวิทยาที่สามารถที่จะดึงความสามารถหรือศักยภาพของนักเรียนนะคะออกมาได้ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นจุดแข็งของครูค่ะ
ครูมีวิธีดึงดูดความสนใจของนักเรียนอย่างไรครับ
วิธีการดึงดูดความสนใจของนักเรียนก็คือเราจะต้องดูว่านักเรียนห้องนั้นหรือเด็กคนนั้นเนี่ยเขามีความชอบในด้านใดนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็พยายามที่จะศึกษาข้อมูลค้นคว้าหาข้อมูลว่าสิ่งที่เขาชอบเนี่ยเราสามารถที่เอามาประยุกต์ใช้กับวิชาเรียนของเราได้อย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าแต่ละห้องเนี่ยความเก่งก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็ความชอบของแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน ระดับชั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ก็คือถ้าเกิดบางชั้นเนี่ยบางห้องเขาเก่งกว่า เราก็พยายามที่จะเพิ่มเนื้อหาหรือข้อมูลเนี่ยให้มันเขาเรียกว่า ระดับความยากเพิ่มขึ้น หรือถ้าห้องไหนที่มีความ อ่อนกว่าก็ลดระดับให้มัน ลดลงนะคะเขาจะได้ไม่รู้สึกเบื่อ
คิดว่าเทคโนโลยีมีบทบาทอย่างไรกับการเรียนการสอนในปัจจุบันบ้างครับ
ในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะมีบทบาทมากนะคะเพราะว่าจะเห็นได้ว่าตอนนี้กระแสของ AI เนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงนะคะแล้วก็โทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็เขาเรียกว่ามี คือเด็กๆเขาใช้โทรศัพท์มาตั้งแต่อยู่ที่บ้านอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็ก่อนเข้านอนเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยมีผลมากในชีวิตของเด็กๆเราก็เลยต้องเอามาประยุกต์ทำไงก็ได้ให้เขาใช้โทรศัพท์หรือเทคโนโลยีเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะในเรื่องของการเรียน
เคยแก้ปัญหาในห้องเรียนหรือความขัดแย้งกับนักเรียนอย่างไรบ้างครับ
ปัญหาหรือความขัดแย้งในห้องเรียนนะคะก็ เราจะเห็นได้ว่าการอยู่ร่วมกันของนักเรียนเนี่ยเขาจะอยู่ร่วมกันเป็นหมู่มากแล้วก็ต่างคนก็ต่างมาจากหลากหลายครอบครัวนะคะแล้วก็หลากหลาย ฐานะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเกิดความขัดแย้งในห้องเรียนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ ธรรมดามากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูว่า เราจะต้องรับฟังทั้งสองฝ่ายนะคะว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขามีความคิดเห็นอย่างไรและอีกฝ่ายหนึ่งมีความคิดเห็นอย่างไรเราเป็นครูเราจะต้องหาตรงกลางให้ได้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยได้ทำความเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะพูดคุยกันหาตรงกลางให้ได้ค่ะ
คุณครูมองเห็นอนาคตของการเรียนการสอนในยุคดิจิทัลเป็นแบบไหนครับ
ในยุคดิจิตอลนะคะก็น่าจะเขาเรียกว่า พอเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเนี่ย ไอ้พวกแพลตฟอร์มต่างๆอย่างเช่นครูเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาในเรื่องของการทำ สื่อการเรียนการสอนนะคะที่เป็นออนไลน์มากยิ่งขึ้นหรือที่เป็นเกี่ยวกับ AI มากยิ่งขึ้นครูเนี่ยจะต้องพัฒนาในเรื่องของทักษะความรู้ทางด้าน AI แล้วก็ เทคโนโลยีการสื่อสารแล้วก็ทั้งในเรื่องของความรู้ในวิชาที่สอนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าความรู้เนี่ยค่อนข้างที่จะ กว้างกว้างแล้วก็หาได้ทุกที่เรียนสามารถเด็กสามารถที่จะเรียนได้ทุกที่ค่ะ
ขอบคุณสำหรับความคิดเห็นของคุณครูมากครับ แล้วก็ขอบคุณที่คุณครูสละเวลามาให้สัมภาษณ์วันนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ชื่ออะไรคะ
ร้อยตำรวจตรีอำไพวิทย์รักษากิจครับ
ทำอาชีพอะไรคะ
รับราชการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 4
มีแนวคิดที่อยากมาทำงานตรงนี้เพราะว่าอะไรคะ
มันเป็นอาชีพที่มั่นคง มีหน้าที่ปกป้องรักษาชายแดนประเทศไทย
เคยลองงานสายอื่นมาก่อนไหม
ไม่เคย เพราะว่าเรียนจบแล้วก็ เป็นตำรวจเลย
การร่วมทำงานกับคนอื่นเป็นทักษะที่ฝึกได้ยากไหมในมุมมองของพ่อ
ไม่ยากครับถ้าเกิดว่าเรา ไปในทางที่ เหมาะสมกัน แต่ถ้าคนละอาชีพ สายไหน อย่างพวก สื่อมวลชนอะไรเนี่ยเราก็ต้องปรับตัวพอสมควร เพื่อให้ งานนั้นมันสอดคล้องกันให้ได้
คิดว่างานสายนี้พึ่งพา ทักษะส่วนตัวเยอะไหม
ก็พอสมควรนะในเรื่องความ คล่องตัว ต้องปรับใช้ในการทำงานแต่ละ ภารกิจให้ลุล่วงไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
คิดว่างานสายนี้เกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์มากน้อยแค่ไหน
ณ ปัจจุบันนี้สื่อออนไลน์นี่มีความสำคัญเยอะมาก เพราะฉะนั้นทุกอาชีพ ที่เป็นหน่วยงานของรัฐก็ควร จะระมัดระวังตัวพอสมควร แล้วก็ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติให้ได้เท่าที่ควรเพื่อเผยแพร่ออกไป
สายนี้ใช้ทักษะการบริหารมากไหม
บริหารมากไหมก็พอสมควรอยู่
เคยร่วมงานกับหน่วยงานอื่นแล้วเห็นถึงแนวคิดที่สามารถนำมาสานต่อในหน่วยงานของพ่อได้ไหม
ในการร่วมงานกับหน่วยอื่นนั้น เราก็ต้องเรียนรู้เขาด้วย เขาก็ต้องเรียนรู้เราด้วย ต่างคนต่างปรับเพื่อจะได้ทำงานร่วมกันอย่าง มีประสิทธิภาพ
แต่งานสายนี้ต้องพึ่งสื่อออนไลน์เยอะไหมในการทำงาน
ในด้านตำรวจไม่จำเป็นต้องพึ่งสื่อมากนัก แต่ในสิ่งที่สมควรเผยแพร่ก็ต้องเผยแพร่ ซึ่งบางครั้งหน่วยงานตยดนั้นไม่มีใครรู้จัก หน้าที่ไม่มีใครรู้จักว่าตยดทำงานสักเท่าไหร่
โอเคค่ะขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ นี่ค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อนางกิติพรเคทองค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจร้าน มาล่าชาบู
อะไรเป็นแรงจูงใจให้ทำอาชีพนี้คะ
ลูกชอบกินค่ะ ลูกเป็นคนชอบกินหม่าล่า แล้วก็เหมือนเขาคิดขึ้นมาว่า เหมือนอาจจะมีบ้านว่างแล้วก็บังเอิญก็เปิดดีกว่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็ลูกก็เป็นคนคิดสูตรอะไรแบบนี้ค่ะ
เคยจัดโปรโมชั่นอะไรบ้างไหมคะ
โปรโมชั่นนี้ไม่เคยจัดค่ะ แต่ว่า เคยเป็นมีเป็นของแถมช่วงเทศกาลแบบปีใหม่อะไรแบบนี้ ก็จะเป็นแบบ ให้เป็นของขวัญวันปีใหม่วันสิ้นปีอะไรแบบเนี้ยค่ะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาทานในร้าน
ยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าเป็นอะไร
เป็นแบบเป็นแก้วน้ำแก้วกาแฟหรืออะไรแบบนี้
ในมุมมองของคุณการทำงานร่วมกับพนักงานที่อายุน้อยกว่ามีความ ยากไหมคะ
ก็ไม่ยากนะคะ คืออาจจะว่าทำพนักงานที่น้อยกว่าบางทีคือ เขาก็มีความเกรงใจกับเราที่อายุมากกว่า แต่ว่ามันก็มีบ้างในกรณีที่แบบ อายุน้อยกว่าหรือว่าเด็กเจนแล้วเจนแซดเหรอเขาเรียกเด็กเจนแซดเหรออาจจะมีความคิดเป็นของตัวเองหรือว่าคิดว่าสิ่งนี้ถูกเช่น ขอกลับบ้านอะไรแบบนี้ก็โอเคแต่ถ้ามันไม่เยอะเกินไปหรืออะไรแบบนี้เราก็โอเคอนุญาตแต่ไม่ถึงกับว่าจะต้องเคร่งมากหรือเป๊ะมากหรือจะต้องหักเงินหรืออะไรแบบนี้ก็ไม่ถึงกับขนาดนั้นแต่ว่าเราก็ทำยังไงก็ได้ให้เขาฟังเรา
ทักษะใดที่คิดว่าเป็นจุดแข็งของร้านคะ
จะกำชับพนักงานเลยว่าให้ยิ้มแย้มแจ่มใสบริการที่ดีแล้วก็ความสะอาดเพราะว่าของเราเป็นร้านอาหารถ้าร้านอาหารเราก็ต้องเน้นเรื่องความสะอาดแล้วก็การบริการ
มีวิธีดึงดูดลูกค้าไหมคะ
ก็ดึงดูดลูกค้าก็โดยการ เขาเรียกว่าอะไรนะกำชับพนักงานแหละเรื่องเดิมคือให้เขายิ้มแย้มแจ่มใสไม่น่าบูดไม่น่าบึ้งแล้วก็พย ค่ะอย่างเดียว
พูดพอไว้ก่อน
แบบ ใช่พูดเพราะไว้ก่อนแล้วก็อะไรที่ขุ่นข้องหมองใจก็ให้เก็บไว้ข้างในก็จะย้ำเสมอกับพนักงานแล้วก็ ในกรณีที่เป็นร้านอาหารเราก็ต้องเน้นความสดใหม่ แล้วก็รสชาติก็ให้คงเดิมแบบที่เราชอบเราชอบอันไหนลูกค้าก็น่าจะชอบอันนั้น
คิดว่า ทางร้านได้มีการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยไหมคะ
ก็มีค่ะในส่วนของเคาน์เตอร์คิดเงินอะไรแบบนี้ก็จะเป็นระบบเขาเรียกอะไร G-POS นะที่แบบมีสินค้าให้ มีระบบให้เลือกให้จิ้มแล้วก็มีสลิปออกมาอะไรแบบนี้ค่ะก็จะมีส่วนหนึ่งส่วนที่เป็นเทคโนโลยีก็เช่นให้พนักงานโพสต์บ้างในแต่ละวัน โพสต์คลิปหรือโพสต์อะไรลงเฟซในเพจของร้านอะไรแบบนี้ค่ะ
เคยแก้ปัญหาใน ภายในร้านบ้างไหมคะ
แก้ปัญหาในร้านปัญหาในร้านที่เจอเลยคือ บางทีเกี่ยวกับสต็อกสินค้าที่บางอย่างที่เราไม่ได้ดูจนหมดอายุอะไรแบบนี้ค่ะปัญหาใหญ่เลยที่จะเป็นอันนั้นเพราะฉะนั้นคือการแก้ปัญหาก็คือพยายามให้น้องๆหรือที่เป็นตู้แช่หรืออะไรแบบนี้บ่อยๆเพื่อที่เราจะได้ดูว่าสินค้าเราจะหมดอายุหรืออะไรช่วงไหนอันไหนที่หมดอายุให้เอาออกเลยเราจะไม่มีขายอยู่ในช่วงนั้น